สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ World of High Definition กับ Blu-ray Batman v Superman Dawn of Justice นะครับ และนี่คือหน้าตาเมนูข้างในนะครับ ซึ่งที่แผ่นที่ผมหยิบขึ้นมานะฮะ เป็นแผ่นในเวอร์ชั่นที่เป็น Blu-ray ที่เป็น Theatrical Version นะครับ เพราะว่า Theatrical Version เนี่ยเขาจะมีอัดในส่วนของที่เป็น Special Feature มาให้ด้วยนะฮะ ระบบเสียงที่เขาให้มานะครับ เสียงอังกฤษ Dolby Atmos ด้วยนะฮะ ก็ในส่วนที่เป็นซับไทยนะฮะ ซับไทยก็จะมีมาให้ ในส่วนของ Special Feature นะครับ ให้มาหัวข้อที่ผมลองสุ่มเลือกมานะครับ อย่างเช่นหัวข้อนี้ครับ หัวข้อที่พูดถึงจุดกำเนิดของจักรวาล DC นะครับ และต้องบอกว่าจริงๆ แล้วตัวละคร DC ถือว่าเป็นตัวแทนของตำนานต่างๆ แนวคิดของการเป็น ซูเปอร์ฮีโร่คืออะไรนะครับ แล้วก็มีความ สมจริงและมืดมนกว่าอย่างที่เราทราบกัน แล้วก็ตัวละครหลักๆ ทั้งหลายแหล่รวมถึงในตัวของ Justice League นะครับ ก็จะมีอยู่ในคอนเทนต์ตัวเรื่องนี้ด้วย ข้อนี้เนี่ยนะครับ ตัวเบื้องหลังชุดนี้เนี่ย ความพิเศษของมันเนี่ย ก็คือจากที่เราได้เห็นนางปรากฏอยู่ใน Batman v Sup แล้วเนี่ยฮะ ทางทีมงานยังได้นำภาพบางส่วนนะครับ จาก Wonder Woman ฉบับ The Movie เนี่ย ที่จะฉายในปี 2017 เอามาใส่ในตัวคอนเทนต์ในคอนเทนต์เรื่องนี้ด้วย นี่ฮะ The New Batmobile ครับ นี่อาละ มาเลยปึ๊บโอ้โห มาเหมือนกับอารมณ์เหมือนเราดูรีวิวรถแข่งหรือว่ารถที่ต่างประเทศเขารีวิวกันนะครับ แบบนี้ก็จะมีการดีไซน์ใหม่ของ Batmobile ด้วยนะครับ แล้วก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญ ทั้งคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ในงานของ Batman v Sup มาด้วย รวมถึงผู้บรรยายกีฬาชื่อดังอะไรต่างๆ ก็จะเข้ามาในหัวข้อนี้เลยทำเป็นสารคดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ทีมงาน Batmobile ก็จะมาอยู่ในนี้ก็อธิบายมาตั้งแต่background ตั้งแต่รุ่นแรก ๆ มาจนถึงรุ่นปัจจุบันที่ใช้ใน Batman v Superman นะครับ และนี่ก็คือคอนเทนต์หลักๆ เบื้องหลังที่จะอยู่ใน Blu-ray Batman v Superman Dawn of Justice นะครับ ตอนนี้ไปดูของจริงกันได้ที่ Boomerang ทุกสาขาครับ